ประเดิม
คือฟังเสียงที่ได้ยินเมื่อสักครู่ก็รู้แล้วว่าฟินจริงๆนะครับแฟนคลับน่ารักทุกคนเลยผมเห็นแล้วประทับใจแทนมากเลยนะครับที่แบบทุกคนร้องตามได้หมดเลยน่ารักจริงๆตายไปใหญ่
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซ้อมแล้วนะ
ใช่ใช่
เราจะร้องตามตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะไม่ยอมแพ้แฟนดอมนะ
อ่าสนุกแล้วก็คิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากครับผมแบบ
ใช่นี่ก็เป็นภาพดีๆที่เกิดขึ้นนะครับอ่ะ
อ่าอย่างงานอื่นน่ะคือมันไกลจากบ้านเขาอย่างเงี้ยมันก็จะไปไม่ค่อยได้แต่อย่างสยามมันเป็น
วันนี้เราก็ผ่านมาหลายเวทีด้วยกันนะเริ่มของ เวทีช่วงเช้านะครับพิธีเปิดเวที
เขาเรียกว่ามันเป็นศูนย์รวมที่แบบทุกที่
ส่วนรวม
เสวนา
จะเข้ามารวมกันได้อะไรอย่างเงี้ย
ไล่เรียงมาตอนบ่ายเนี่ยก็มีเวที
มาง่าย
คนเขาก็จะมาเยอะใช่แล้วก็แบบ
ของ fan meeting ติดๆกันเลย 3 เวทีกระทั่งว่าเวที
คิดถึงภาพอะไรอย่างงี้มากเลย
ได้เจอแฟนคลับหลายรอบเลย
ล่าสุดของ
ใช่
เปรม
ด้วย
ครับที่สำคัญคือแบบได้ร้องเพลงกับเขา
เมื่อสักครู่นี้นะครับก็หลายคนคงจะ อิ่มเอมเปรมใจกันไป
ใช่ คิดถึง
นะฮะรวมถึงวันนี้เนี่ยร้านค้าหลายๆร้านของเราวันนี้ก็มาให้บริการ
อ่าบล็อกโคลี่บล็อกโค
บรอกโคลี่ครับผม
มีหลากหลายรสชาติหลากหลาย
ลี่ใช่ก็เป็น
อยู่ใน
แบบเลย
เกม
เกม
นะคะ
ที่ได้เล่น
มาจากหลายจังหวัดด้วยนะดิฉันก็ไปช้อปปิ้งมาแล้ว
คือตอนแรกเราคิดว่ามันคือคางคกเพราะมันตะปุ่มตะป่ำเหมือนกันแต่ที่จริงไม่ใช่มันคือต้นบล็อกโคลี่
มีทุกแบบนะครับมีตั้งแต่
อ่า
ใช่ครับผม
ขนมนะฮะมีตั้งแต่ปลาแซลมอนก็มีทุกอย่าง
ใช่ครับ
รวมถึงโปรโมชั่นเด็ดๆในงานก็มีด้วยนะคะพิเศษมากๆเลยสำหรับ
ครับผม
อ๋อแน่นอนเราอยู่ลอนดอนครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกร้านนะที่มาร่
เราอยู่ลอนดอนครับผม
<laughs>
วมนะครับกับงานเราในวัน
อยากถอดแผ่นหลังให้ดู
อ่า
นี้นะฮะ
ว่าคุมไปหมดแล้ว
คือแบบ
คือนอกเหนือจากอิ่มใจแล้วอิ่มท้องเป็นเรื่องสำคัญ
เหมือนอยู่ในซาวน่าตอนเนี้ย เปียกไปเบิด
ครับ
แต่จริง
เพราะฉะนั้น
ว่าต้องอยู่กันยาวนะ
ไม่เป็นไรก็
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่จบนะคะ
character ของเราได้นะใช
ใครที่ยังหิวตอนนี้มีเว่ลาก็ไป เดินช้อปปิ้งที่อื่น
all black all white อะไรอย่างงี้ก็
เอาไปเอาไป
นะครับระหว่างนี้นะครับ
เท่ดีครับผม
โอ้คนเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่รวมถึงคุณแบล
สุดเลยนั่นน่ะ
อ่า fan meet ที่เกาหลี
รวมถึง
ตอนนี้เราก็เพิ่งแบบว่า
ยาวไปนะครับอ่ะ
วางแผนไปเรียบร้อยทุกอย่างแล้วเราก็จะกำลังทำแบบว่าโชว์ขึ้นมา
รวมถึงอีกส่วนหนึ่งอุ๊ย อะไรอีกแล้ว อุ๊ย
ใช่กำลังคิดเพลงกำลังคิดโชว์ขึ้นมาอยู่ครับผม
ตอนนี้ใครกรี๊ดอุ๊ยไปหมดนะฮะแต่ว่าส่วนสำคัญ
อ่าช่วงนี้ยังไม่ได้ฝึกขนาดนั้นคือด้วยความที่เรามีอีเวนต์ติดกันหลายวันอย่างพรุ่งนี้ก็มีเนาะแต่หลังจากเนี้ยพอใกล้ๆประมาณ 2อาทิตย์เนี้ยเราจะเริ่มซ้อมแล้วให้จริงจังขึ้นใช่ครับผมเพราะเป็น
อยากจะบอกว่า ที่ต้องขอบคุณนะครับที่มีส่วนทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมา หลากหลาย partner นะฮะที่มาร่วมสนับสนุนเราต้องขอขอบคุณนะครับบริษัทแรกเลยนะครับ
ครั้งแรกที่เราได้ไป fan meet ที่เกาหลี
ครับ
บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือว่า AIS ครับ
อ่า
ใช่ครับผมเวียดนามก็ด้วยคือเราจะไปที่เกาหลีก่อนแล้วก็
บริษัท Bitkub Blockchain Technology
หลังจากนั้นเราก็ไปเวียดนามต่อใช่
ใช่ครับ
จำกัดนะครับ
เป็นเหมือนกับว่าการได้เจอแฟน inter fan ก่อนที่เชือกป่านจะ
พัฒนาพิบูลจำกัดมหาชนค่ะ
on air แบบจริงๆด้วย
ใช่ครับผม
ขอบคุณฟาร์มเฮาส์นะครับ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับ
บริษัทไลน์แมนประเทศไทยจำกัดค่ะ
และขอบคุณชาตรามือนะครับนี่คือ ผู้สนับสนุนหลักนะครับที่ทำให้เกิดงานวันนี้ขึ้นมานะฮะตอนนี้พอฟังเสียงแล้วนี่ลุ้นไปด้วยเลยตื่นเต้น
อะไรนะครับ
ที่จริงก่อนหน้านี้เราไปเที่ยวด้วยกันมา
ไปด้วย อะไรเนี่ย
เรียกมาแล้วใช่
แล้วรอบหนึ่งที่เกาหลี
หลักๆรอบนี้เราคงไปทำงาน
นี่
ใช่อันนี้น่าจะไปทำงานอย่างเดียวครับผม
โอ้โหแน่นอนจริงๆนะ
ก็พักผ่อนไปพักผ่อนที่นู่นด้วยเพราะช่วง
นี่แหละฮะนี่คือส่วนสำคัญจะบอกว่านี่คือส่วนสำคัญที่ทำให้งานเราวันนี้มีคุณค่ามีความหมายมากก็คือพลังจาก
ได้ข่าวช่วงนี้อากาศดีมาก อ่าก็คงเป็นร้องเพลงนั่นแหละครับประมาณ
ทุกด้อมเลยพลัง
แล้ว
นั้น
จาก
ก็แบบ
เนาะ
แฟนคลับทุกคน
ทำกิจกรรมเล่นเล่นเกมกับแฟนๆ
ใช่ ผมขออย่างนี้ได้ไหมฮะทุกคนเลยนะผมขอนะ
ใช่แต่เพลงส่วนใหญ่เราจะเน้นไปที่เพลงสากลเพราะส่วนใหญ่เขาแบบ
เพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับคนจัดที่รู้สึกว่าวันนี้แฟนคลับทุกคนน่ารักจริงๆอันนี้พูดจากใจนะครับขอเสียงแบบดังๆดังที่สุด
ให้เขาเข้าถึงได้อะไรอย่างงี้ใช่ครับ
ๆก
เลยเป็นกำลังใจกับผู้จัด
็ผลงานซีรีส์ตอนนี้ถึงคิวที่7 แล้วครับเชือกป่านก็
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงดังๆหน่อยฮะ
เรียกว่าได้ว่ากำลังจะถึงครึ่งหนึ่ง
อ่า
ชื่นใจ
ครึ่งกว่าสาม
ชื่น
ชื่น
ก็
ใจเดี๋ยว
ใจดิฉันว่า
อีกไม่นานแน่นอนเพราะว่า
ปีหน้า
เดี๋ยวก็ต้องมีจัดอีกต่อไปแน่นอนนะคะถ้าดัง
ตอนนี้คือยังไงแผนวันที่จะดูเชือกป่านเนี่ยมันอยู่เดือน
จัดอีก
ขนาดนี้
พฤศจิกายนแน่นอนอยู่แล้วครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมตอนนี้ก็เราจะหาคิวในการไล่หาไปเรื่อย
เอาให้ยิ่งกว่านี้อีกปีหน้า นะฮะเอาให้ยิ่งกว่านี้อีกมีสปอนเซอร์ได้ยินเสียงกรี๊ดดีใจแล้วนะ
ใช่ครับ
ก็ในฐานะตัวแทนนะครับขอขอบคุณแทนผู้จัดทุกคนเลยนะครับน้องๆพี่ๆ
อ๋อ
เพื่อนๆทุกคนวันนี้ที่มาร่วมงานขอ่งเราแบบ
เอ อ
มากันตั้งแต่
ที่จริงมัน
อุ่นหนาฝาคั่ง
เช้า
ก็จะได้เห็นอะไรหลายอย่างในตัวของเฮียวินแล้วก็น้องพีมมากขึ้นใช่ครับผมทั้งแบบ
บางคนเนี่ยมารอตั้งแต่งานยังไม่เปิด ก็มีนะครับแล้วก็
ก็มีตาก
เรื่อง
ทยอย
ฝนอะไรด้วยนะ
อดีตเรื่องปมอะไรอย่าง
ใช่
แต่ฟ้า
เงี้ยรวมถึง
คือแบบ
เป็นใจ
เห็นทุก
บรรยากาศ
ล่าสุด
คนแล้วแบบ
ตอนนี้ดีมากค่ะ
ที่เพิ่งถ่าย love scene กันมานะก็น่าเป็น
มาด้วยความตั้งใจมาด้วยความตั้งใจมาด้วย
love scene ที่หนักๆของพวกเราครั้งแรก ใช่ครับผมก็ต้องทำการบ้านเยอะพอสมควรทำยังไงให้มัน
passion ที่อยากจะมาร่วมงานอยากจะมาเจอศิลปินแล้วทุกคนก็
ดูออกมาแล้วดู smooth ดูแบบโรแมนติกมากกว่าครับผมใช่ครับ
เรียกว่าทำกิจกรรมเต็มที่นะครับทุกคนน่ารักมากขอความร่วมมืออะไรทุกคนร่วมมือหมดเป็นสิ่งที่ผมพูดด้วยความประทับใจจริงๆวันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจากใจทุก
ก็ ดีใจครับ
ขอบคุณมากๆ
คนเลย
หมายถึงว่า
เลย
ขอบคุณ
อย่างเรา
นะคะ
นะครับขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือกับเราอย่างดีแล้วก็
เนี่ยเราเคยออกกองกับพี่โอม พี่บอสตัน แล้วก็เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึงก็ดีใจ
ทำให้งานเรามีความหมายมาก
ใช่
น้องๆน่ารักมากจริงๆนะคะ
แบบมันเป็นบรรยากาศเดิมๆที่แบบว่าเอ้ยเราเคยออกมาก่อนแล้วแบบว่าเอ้ยเราได้กลับมาเจอกันอีกแล้วมันก็รู้สึกว่า
ดิฉันมาสัมผัสใกล้ชิดเราก็เลยรู้ว่าโอ้ซีรีส์วายเนี่ย
คิดถึงแบบวันกลิ่นอายนี้
มี FC ที่แบบว่าคุณภาพมากๆเลยทุกบ้านด้วยนะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ขอความร่วมมืออะไรก็เต็มที่
ครับผมก็ฝาก
ใช่
แล้วเขาอยู่
Food Truck Battle season 2นะครับผมที่บุ๋นกับเปรมได้ไปร่วม
ตั้งแต่ต้นอ่ะจนถึงตอนนี้ คือปริมาณเยอะขึ้น
สู้ตาย
ได้โอกาสร่วมงานด้วย
เรื่อย
ใช่
ใช่ครับผมก็
เอาละนะฮะเดี๋ยว
จะ on air ตอนเดือนตุลาเนาะ
หลังจากนี้กิจกรรม
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมแล้ว
ยังไม่หมด
ๆค่ะ
ก็ที่เรากำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้ก็คือเชือกป่านใช่ตอนนี้อยู่ที่คิวที่
เป็นกิจกรรมสุดท้ายของงานเราวันนี้นะครับในการประกาศรางวัล
7 แล้วครับผมฝากติดตามด้วยจะ on air ตอนเดือน
Feed Y
พฤศจิกายนครับ
พฤศจิกายน
Award
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญฝากผลงาน
2022
ซึ่ง
หลาย ๆ อย่างที่ผ่านมาของพวกเรา
อยากจะบอกว่า
ใช่
ด้วย
ร้องว้าว
ครับผม
ใช่แล้วก็ฝากผลงานอีกอย่างหนึ่งของ
แน่ๆสำหรับผู้ที่จะมา รับรางวัลในงานนี้เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับทุกคนเลยที่อยู่ในบริเวณตรงนี้ก็จะได้
บริษัทบุญเองวาบิซาบิก็คือเรื่อง My Only 12% นะครับผมก็ วันนี้เพิ่งปล่อยเพลงไปขอเวลาสักหน่อย
รับทราบรับฟังไปพร้อมๆกัน
ใช่ครับผมพี่ส้มมาลีฝากทุกคน
3 รางวัล
ส่วน
ด้วยนะครับ
ครับฝากดูด้วยนะ
นะที่จะได้รับนะคะ
ครับ
คนที่มีบัตรนะครับที่เราประกาศไป 80กว่าใบเมื่อสักครู่นี้ก็เข้า
ขอบคุณครับ